ใครใครมึง
ใจเย็นก่อน
ทำเพื่อนกู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงตีใครอะ มึงตีมึงตีใครรู้ไหมเนี่ย
ทำเพื่อนกู
มึงตีใครอะ
เป็นไรบ้างไหมลูก
โอ้โห ไปฉีดวัคซีนมาด้วย
พ่อตบหน้าฉันนะแม่
ไปฉีดวัคซีนมาข้างไหน
ไปฉีด
โอ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไอ้นี่ใครเนี่ยลูก
เฮ้ย
หันหลัง
มึง
อย่าหันหลังให้กู กูไม่เหมือนไอ้คนเก่านะแม่งเฮ้ย
ไอ้นี่จะทางเจ้าของจริงว่ะ
ฝากเสื้อไว้หน่อยดิ
เอ้ยทำไมจีตอนใส่เสื้อไม่เหม็นถอดเสื้อทำไมเหม็น
ต่อยกูต่อยกู
มึงใครเนี่ย
มึงเอ้า
มึงมาตีกูเรื่องอะไรเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูใคร
เฮ้ยค่ะ
พ่อไอคนนี้เอวมันดีว่ะ
กูเนี่ยพ่อไอ้สิงห์ทองพ่อไอ้สิงแก้ว
แม่จัดการให้
พ่อไอ้ทองพ่อไอ้แก้ว
เออ
พ่อเหรอเนี่ย
กูเอง
โอ้ไม่รู้
เออ
ขอโทษพ่อ
ทำไม
หนูผิดไปแล้ว กราบแทบเท้าพ่อ
โอ้โห
เฮ้ย งอไปเลย
เท้าพ่อเขาอยู่นั่น
เออ
นั่นหัวพ่อเขา
เออ
มึงเห็นหัวพ่อเขาเป็นเท้าไง
ที่พูดพ่อ
สกุลซะด้วยนะ นี่
พ่อพ่อ
พ่อ
ดูแต่งเนื้อแต่งตัวมึง
ทำไม
น่าเกลียด
เอาแล้ว
ใส่
น่าเกลียดยังไง
สแลกมัตตะคดด้วย
กูลูกศิษย์วัดเขื่อนเทียน เน
เขื่อนห้วยเทียนที่ผ่านทันทีนู่นเลย
จำไม่ได้อีก
จำได้ไอ้เหี้ยอะไรเข้ามายังหลง
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้มีคนเขาขับรถมาเขาบอกเมื่อกี้ใครอ่ะถอยรถเข้าไปในเล้าวัวเขาอ่ะ มึงเปล่า
มีแต่คอกเล้าวัวด้วย
กูคนเป็นนอกดีกว่า
เราวัว
เออ
ไอ้นี่ก็คนที่ไหนเนี่ย ทำไม
ที่เกียวยา ยาเรียกเรียกเล้า
เดี๋ยวแม่จัดการให้ลูก
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ไอ้สิงแก้วก่อเรื่องใช่ไหมเนี่ยฮะ
มันไม่ได้ก่อเรื่อง
วาย
คือเรื่องของเรื่องอะ
ทำไม
ไอ้แก้วอะมันเมา
เออการเลย
มันจำพี่มันไม่ได้
เออ
มันเลยต่อยพี่มันมา
ไอ้แก้ว
ต่อยหน้าไอ้ทอง
กินเหล้า
ไม่เป็นไร
เมาจำเองไม่ได้ต่อยหน้าเองมางั้นเหรอเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
พ่อ
ไอ้สิงแก้ว
พ่ออย่าพ่อพ่อ
คุณพี่ใจเย็นๆคุณพี่ไปที่ก่อน
พ่อพ่อ
นี่มึงทำอะไรเนี่ย
อยู่ใจเย็น
ไอ้ที่ผายแล้วใครไปฟ้องพ่อวะ
มึงเนี่ยไอ้หนักสตรีน
นี่มึงกินเหล้าเมายา
คุณพี่ใจเย็นนะคะ
ถึงขนาดว่าไล่ต่อยหน้าพี่มึงมามันใช้ได้หรือเปล่าไอ้แก้ว
นี่คุณพี่ คุณพี่อย่ามากล่าวหาลูกนะ คุณพี่เห็นหรือเปล่าว่าลูกกินน่ะ ลูกกินที่ไหนล่ะ เห็นไหมล่ะ ยืนตรงเป๊ะ
ไอ้แก้วกูว่ามึงปรับเอนนิดหน่อยเถอะ จะได้นอนสบาย
เป็นเบาะไฟฟ้าเลยเป็นไง
เดี๋ยวหลับ
เดี๋ยว
ตรงเป๊ะ
ลิเกคณะอื่นแซวได้นะ
ฮะ
แต่ว่ามีเรื่องแน่เลย
ครั้งนี้เป็นไง
คณะนี้แซวไปเรื่อยๆฮะ
ทำไม
เดี๋ยวก็มี
เฮ้ย แม่แม่ขอขอโทษ
ไอเบลหายออกยากด้วยนะ
ขอโทษแทนเบลด้วยไอเบลมันตลกไง ตลกแต่ผมเนี่ยของจริง
ไอ้เด็ก
ตลกตัวจริง
รถรถมันสีขาวจอข้างหลังนะแม่
คุณพี่ ลูกไม่ได้เมานะคะอย่ามากล่าวหาลูก
แม่นวลจันทร์